สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นยำรวมมิตรจ้า มื้อนี้ยำตีนไก่ ปลาหมึก แล้วก็ลูกชิ้นวุ้นเส้นเฮาล่ะจ้า เครื่องยำก็สิมีเป็นหอมใหญ่ แครอท แล้วก็เป็นผักตั้งฉ่ายจ้า บักนาว มะเขือเทศเฮา นี่วิธีการปรุงน้ำยำบ่มีด
ทัพพีใหญ่ๆ เลยจ้ะ
มันก็สิใส่พริกที่เฮาตำไว้จ้า พริกก็สิมีกระเทียม เกลือจ้า ตำใส่กันแล้วเนาะ
สักสามเนาะจ้ะ เพราะว่าเครื่องมันหลายอยู่
แน่นอยู่เด้มีด
จ้ะเกลือก็ใส่ไปแล้วเด้อจ้ะ
พุ้นน่ะ
แต่ตำ บักนาวก็เท่า
ต่อไปก็ใส่บักนาวบ่มีด
แม่น
พุ้นน่ะ เครื่องปรุงเฮาสิมีเป็นผงชูรส
น้ำหลายหลาย
น้ำตาล รสดี แล้วก็เป็น ซอสพริกจ้า น้ำปลา เฮ้ย ไปกันไกลกันแท้ อ้ายเพิ่นก็นั่งกินข้าวถ่าละจ้า เพิ่นหิว
ปีใหม่ครับผม
จ้า
กินกับปิ้งส้ม
บ่ได้ถ่ายคลิปเลย ทักปีใหม่บ่ได้ลงใหม่เลย คนยังถามหาอยู่ ต่อไปก็ใส่น้ำบักนาวบ่มีด บางคนก็ใส่เป็นแบบน้ำมะนาวสำเร็จรูปเนาะ มีด จ้ะ ซื้อมา
น้ำดีคักเนาะนะ
แต่ว่าใส่เป็นบักนาวสดเอา มันสิหอมกว่ากันเนาะ หน่วยน้อยบ่มีดนี่
แม่น
จักหน่วยนี่
สองหน่วย
ป้าน้ำเพิ่นหลายเลย โอ้ มาสิว่ามีแม่ 10 บาทนี่
จ้า 10 บาทสามหน่วย
ก็หน่วยละ 5 บาทเนาะ
จ้า
ตัวหน่วยใหญ่บ่มีด
หน่วยละห้าในสามหน่วย 10
แต่เก่าอันแม่
จ้า บ่พอจังได๋เฮาก็จั่งเอาใส่อีกจ้า เพราะว่ามันมีหมากเขือนำ
จั่งสิเผ็ดเปรี้ยวหวานบ่มีด
แม่น
ต่อไปก็ปรุงรสชาติต่อเพิ่มจ้า ไปใส่ซอสพริกจ้า เพิ่มความส้มความเผ็ด
สีสัน
สีสันเฮาพร้อม
แซ่บพร้อมจ้า
เหนียวยากจังหน่อย เอา ปลาคืองับลงจ้า ซิดลงโลดได้หลายจ้า ยังแซ่บ
เนาะ
สีกลมกลืนกับพริกกับตัวนี้มีด
ใส่เต็มๆ
ก็สิว่าก็เป็นแต่เผ็ดเนาะ มีด มีแต่ซอสพริกจ้า สี คนเลยบัดนี้ แม่ไปเห็นสูตรอยู่ เจ้ายำขายแม่มีด
แม่น
ซื้อยำกินดูจ้า ไปเบิ่งเจ้าเฮ็ดสูตร มีใส่นั่นใส่นี่ นี่ก็เบิ่งตามมา
ง่ายๆ น้ำตาลใส่
ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายจ้า มัน โอ้ ซ้อนสองซ้อนละมีด
เพราะว่ามันตัดเปรี้ยว
ตัดเปรี้ยว มันนัว ปลาเค็ดเฮา เอาก็เฮ็ดน้ำปลาร้าได้นี่แม่ เฮ็ดน้ำปลาร้าใส่เนาะ
ก็ได้นะจ้ะ
ต่อไปก็ใส่รสดีจ้า เป็นยำน้ำปลาร้านะมีดแม่
แม่น เฮ็ดจั่งซั่นบ่
ลองมันอยู่แม่
เนาะ ก็แซ่บเนาะ น้ำปลาแดกแซ่บปาน
ยังนัวติแม่ แม่น เอาลองมาใส่เบิ่งก็ได้ มีจักหน่อยเฮา
ยำรวมใส่น้ำปลาร้าเลย
ยำน้ำปลาร้าบ่มีด
ยำรวมมิตร
ยำสูตรน้ำปลาร้าจ้ะนี่ ค่อยเฮ็ดได้มีดเฮา เฮ็ดได้ยำแบบปกติ เอาใส่เลยมีด น้ำปลาแดกเฮาเลย
จักหน่อยๆ เนาะ คนๆ มันนัวๆ
ซ้ำสองช้อนน้ำตาลเฮาละแม่
แม่น เดี๋ยวมันเค็ม ต้องมีชูรสพร้อมเนาะ
จ้า
งานนี้ต้องใส่ชูรสด้วยจ้า
กลมกล่อมติมิดโอ้
แม่น
คือโลแท้
<laughs> เจตนาโล
ตั้งใจโลบ่นี่ โอ้สีเปลี่ยนเนาะมีเนาะ
จ้า
สียำยำขายเหรอแม่น้ำสีสีน้ำ
อันลงเลยนะลูก
จ้า
ซิมมึงก่อนบ่
ชิมเลยมีดว่าหอมแล้ว
น้ำตาลบ่ทันละแม่นน้ำตาลบ่ทันละได้อยู่
ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
แม่น
พอดีไป
นัว
นัวแล้วบ่
แม่น
ต่อไปก็เอาเครื่องเอาลงไปเลยจ้า
ต้องตั้งใจใส่มีน้ำจ้านี่
นั่นแหละสดติแม่
จะได้เพิ่มน้ำจ้า
มีทั้งปลาหมึกมีทั้งตีนไก่จ้ามื้อนี้ซื้อมาอย่างละครึ่งโลมามีด
จ้า
ไปกินสองอย่างจ้าก็เลยผสมกันมาโอ้ยเนื้อแม่บุญเส้นเฮาวุ้นเส้นกับฮอทดอกเฮาจ้านี่
ใส่ลงไป
ลงไปเลย
น้ำแม่ซิมยานนัวนัวหน่อย
โอ้ยใส่ฮอทดอกไปยังหลายแบบนี้
ตาบ้านละใส่เคียงสิเป็นไงใส่เคียงแล้ว
อันจางก็เพิ่มให้แม่เอ็ด
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ว่างหิวบ่
มันจะ
ชิมก่อนเลยจ้าบัดนี้เฮายังจะได้ใส่ผักลงท้ายที่หลัง ชิมได้แม่เป็นไรแม่ได้แล้วบ่
แซ่บอยู่
เอา
เนาะ
จ้าไปก็ใส่ผักเข้าไปลงลงไปเลยมะเขือเขือหอมเดะหอมใหญ่เฮาผักตั้งสายแครอทเพิ่มสีสันจ้าใส่ลงไปเลย
มัน มันสิสมแฮงบ่ ปกติแม่บ่มักหอมเด้อันเฮ็ดใส่ยำแม่เพิ่นกินดีดีมันหอม
แซ่บเนาะ
แม่น
กินได้ซื้อกินบ่ได้เนาะมีมะเขือเทศคือกัน
แม่น
ขอเวลาคนจักหน่อยจ้ะมันเข้ากันอู้สีดำได้ได้มีแม่เจ้ายังให้เจ้าย้ำขายเลยไหมสี
แม่สิใส่ซอสพริกจักหน่อยอยู่
จ้ะสิลงโหลด
แต่สิได้แซ่บ
จ้ะคนเดียวได้ก็กินเนาะมีดเฮา
ๆแม่นน่ะมันอันสมมันบ่จาดปานใดจ้าแล้วเบิ่งมาสมใส่มะเขือเทศลองเบิ่งจ้ามันสิเปรี้ยวจี๊ดบ่
ปรุงเพิ่มเรื่อยๆจ้าบ่แซ่บบ่ถึกใจก็ปรุงเพิ่มอีก
จ้ายังว่าน้ำตาลพอแล้ว
ชิมแหน่มีด
ต้องใส่สมอีกจ้า
ขาดสมได้ไหมเอาแม่มีดอะ
นี่
จ้าต่อไปก็เอามังนาวใส่ลงไปเพิ่มบ่สมมันซั่นนี่แม่ว่า ขาดรสสมติมีด
แม่น
มีแต่เผ็ดกับหวาน
ปกติน้ำบักนาวมันต้องที่ครึ่งหรือสองเนาะ
เขาใส่ทัพพีเดียวเลย
แม่น
รสเลยบ่จัดจานเนาะแม่บ่ครบรส
จ้า
บ่ปรุงเพราะมัน
มาชิม
แม่ปรุงแล้วแม่เพิ่มขึ้น
จ้าชิมเทื่อนึงแม่เฮ็ด
เลย แซ่บที่สิวางได้ละจ้ามาที่นี่
ขาดกุ้งนะไม่มีกุ้ง
แซ่บไปลูก
จ้าเราไปกันสิไปกินกันเลยจ้าเอาไอซิมมึง เอากล่องหลังคืออับแต่เป็นไง
แซ่บอยู่
จ้าไปกันไปกินกันเลยจ้าบัดนี้เฮา
ตัดสวัสดีจ้า ชู
สวัสดีจ้า
ยำจ้ายังบักหลาย
มื้อนี้มากินน้ำกันจ้าวันนี้ยำเรียบร้อยปรุงไปปรุงมา ก็สิแซ่บก็สิถึกใจจ้าก็สิแบบครบสามรสเนาะมีมื้อนี้เฮาเฮ็ดเพิ่มขนาดขึ้นจ้า มื้อเฮ็ดเฮาเฮ็ดหลายอย่างโพดมื้อนี้ปกติเฮ็ดยำแต่ปลาหมึกยำแต่หยังไก่หน่อยมามีแต่เจาะเนาะ มื้อนี้สองอย่างจากลูกชิ้นอีกเลย โอ้มีเส้นมันก็มีเลยปรุงยากจักหน่อยจ้ะ นี่เขาเลย
แซ่บไหม อาจุ่มไหนเนี่ย
อายมันกินข้าวก่อนเมื่อกี้จ้ะเพิ่นเลยบ่ได้กินน้ำแซ่บอยู่แบบนั้นว่ะ ครับมือครบเลย มันจับยังไงได้ มันก็แซ่บนะมีส่วนน้ำก็แซ่บแม่มีอัน
แม่บ่บอกเลยแม่อยากสมัคร
แต่ก่อนมันมีกะหล่ำจ้ะทีนี้บ่ได้มีกะหล่ำว่ามันมีอยู่ในถังเบิดจ้อย
มันเป็นหยังแซ่บๆคือเก่า
แซ่บอีหลีวะ ว่าแซ่บลิ้นให้มีตรงไหนกัดลิ้นเจ้าของจ้ะมื้อนี้ ลงกัดในแม่กินหยังกระบวนแล้วกัดกึกอันน้ำมีด
แม่เคยเป็นอยู่
ก็เลยแสบเลย จ้าระวังกินได้คือเก่า รสชาติก็สิ
กินลูกชิ้นดีกว่า
เผ็ดๆตามปกติกว่าเผ็ดกว่าปกติ
กินไปนะ
แซ่บไหมลูกชิ้นก็แซ่บ
มาเด้อจ้ากินน้ำกันมาขึ้น
ลูกชิ้นเพิ่มเนาะมีเนาะเพิ่มแบบยังแบบสีสันงามยังหลายขึ้น
กินมันกับนัวเนาะลูก
จ้า
หากินเป็นปะ
กินยากเนาะเส้นนี้เนาะมีด
เอาไปเลยฮะ เอ้าเอามา
มันก็แซ่บจ้ะพอดีก็กรอบกรอบมือเข้ามาแบบไม่ก็ซอยหน่อยจ้ะยังเอาซอยอะไร
ที่บ่อยากให้กินหลายนะจ้าเพราะมันบานนี่บ่อยากให้น้องฟางกินหลาย
เดี๋ยวเราฟังท้องเสียจ้ะมันท้องเสีย
แม่ เปรี้ยวอยู่
ครับ
น้ำอยากน้ำบ่
โอ้เผ็ด ยังบ่เผ็ดปานใด โอ้เผ็ดนำหัวหอมเนาะ เป็นถือหัวหอมใหญ่จ้ะ
นี่แหละ มันจัดการเอง
แต่ว่าฟ้า
ฟ้าบ่ต้องพูดถึงเลย กินจนเบิด
กินเกลี้ยงกองได้อีก
กินจนจะเบิดละ
แม่ซดน้ำตักน้ำซดจนเบิด
เบิดเลย ยามซื้อมากินซะละ 40 50 มันจะน้อยๆ เนาะจ้ะ
ต้องจานแล้วไม่ไง
เฮ็ดจั่งซี้จะอิ่ม บ่อยากหลายมื้ออยู่แล้วนะ
จ้ะ มันสิละจ้ะ 50 บาท เฮาซื้อมามันมีบ่หลายส่ำเฮาซ้ำเนาะ มีเพราะว่าตอนส่ำกันจะตอนเบิ่งแล้วซอยส่ำกัน เอ้ย บ่แล้ว
ฟ้ากินผักก็เป็นเนาะ
มันถ่ายได้
ให้หมดเลย แซ่บดี เบิดแล้วจ้ะ
จ้า แต่คลิปนี้ก็สมควรนะจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์กันละจ้า เจอกันหน้าจ้า บ๊ายบาย